ถ้าของเทคโนโลยีต่างประเทศเนี่ยที่เขาใช้อยู่เลยไปนิดนึงเขาใช้ไส้กรอกทรายกิโลเมตรละห้าสิบล้านบาทนะคะแต่ว่า ในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยเขาปักหอยแมงภู่แล้วเขาสังเกตว่าหลังแนวของไม้ไผ่ที่เขาปักหอยแมงภู่เนี่ยมันมีดินเลน มาสะสมเขาก็เลยเอาภูมิปัญญาตัวเนี้ยมาทำเป็นแนวไม้ไผ่ชะลอคลื่น งบประมาณประมาณกิโลเมตรละห้าล้านบาทมันก็จะแตกต่างกันนะคะแล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอะค่ะเขาก็พบว่ามันได้ผลนะคะเกิดตะกอนตะกอนดิน แนวไม้ไผ่แล้วเวลาที่มีพายุเข้ามาค่ะ จาก ที่เราเข้าใจว่าถ้ามีพายุเข้ามาเนี่ยเราเห็นคลื่นสูงๆเนี่ยมันจะต้องถึงเราอะ
ค่ะ
พอมาถึงแนวเนี่ยมันมันหักล้างแล้วสลายกันเองเพราะว่าไม้ไผ่อะมันเป็นกลมอะค่ะ
เหมือนแค่ทาง
อ่าพอมันเข้ามาเนี่ยมันจะหักหักล้างกันเองค่ะ